อ่ะ ลองถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เครื่อง i7 Gen 1 เลยเนี่ย 740QM นะฮะ แรม8 กิก อันนี้จะลอง SSD ให้ดูว่ามันเร็วแค่ไหนกัน อ่ะ ง่ายๆ โปรแกรมง่ายๆก่อนนะ มันเปิด Word นะ เปิด Word 1 2 ปุ๊บ เนี่ย เร็วไหม นี่คือ SSD Photoshop โอเค นี่แค่ i7 Gen 1 นะ i7 Gen 1 After นี่ช้าหน่อย ค่อนข้างอืด แต่เบื้องต้นก็โอเค ถือว่าเร็วอยู่นะ After แต่ทึ่งกับ Word เล็กน้อย แม่งเร็วมาก แล้วมันเหมาะกับ Windows 8 มันจะเร็ว Windows 8 เปิดแอป พวกแบบแอปเมลบางทีมันช้านะ เนี่ย เปิดเร็วมาก โอเคนะ อันนี้ก็เป็น SSD